สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับเราจะมา test เรื่องการตัดฟิล์มใสกันรอยนะครับ อันนี้ วันนี้ลูกค้านะครับ ติดกับทางร้านเรานะครับ ใช้เป็น plotter ตัดนะครับ software นะครับ ลูกค้าทำการจองฟิล์มไว้นะฮะ อันนี้ Atto ทรี นะครับ ตัว software มาแบบนี้เลยนะครับ เราก็เลือกตัดได้เลยนะครับ ทุกชิ้นนะฮะเลือกตัดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ test กระจกให้ดูก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นกระจกของ Atto ทรี นะครับ ฟิล์มกระจก Atto ทรี นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวทำการพอดคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ มาเซตค่าก่อนนะฮะเนี่ยครับตัวนี้เป็น plotter ออนไลน์นะครับเดี๋ยวนะครับ ชิ้นงานนะครับ มาดูชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานที่ตัดนะครับ มีความคมนะฮะ อันนี้เรา sample ให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยครับ พอลอกมาชิ้นงานมีความคมมากๆเลยนะฮะตัวนี้ ไม่ต้องใช้คัตเตอร์กรีดที่รถนะครับ ครับ แล้วก็ไปติดที่รถได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ยกไปติดแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับอันนี้ตัวอย่างนะครับที่ร้านใช้นะครับ เป็น plotter นะฮะ ติดต่อสอบถามจองคิวนะครับ มีโปรโมชั่นอยู่นะครับช่วงนี้ โอเคนะครับ